สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขออัปเดต มุมในบ้านไร่เรือนอลิสาโฮมสเตย์ พร้อมกับสนาม หน้าบ้าน มุมจัดกิจกรรม พร้อมกับสะพานต้นไม้ มุมสูง ตามมาครับ ตามมาครับ เราจัดในรูปแบบ ญี่ปุ่นผสมไทยอีสาน พร้อมกับเสาโทริอิ แบบญี่ปุ่น มุมหน้าบ้าน เราจัดเป็นสวนหย่อม นี่นะบริเวณหน้าบ้าน สไตล์สวนญี่ปุ่น ผสมไทยอีสาน พิกัด หมู่ 20 บ้านสร้างม่วง ตำบลหนองสโน อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ออกจากบุณฑริก มาทางบ้านสร้างม่วง 5 กิโล และออกจากถนนดำก่อนจะถึงโรงเรียน ด้านซ้ายมือ 600 เมตร จะถึงบ้านไร่เรือนอลิสาโฮมสเตย์ เรานำ รูปแบบในเมืองเข้ามาสู่ป่า ท้ายบ้าน รองรับวัยเกษียณ รูปแบบไร่นาสวนผสม และโฮมสเตย์ พร้อมกับครัวชาบูชาบูหม้อไฟ ทางบ้านไร่เปิดให้บริการทุกวัน แต่ต้องเป็นการจองเข้ามาก่อน แต่ต้องเป็นการจองเข้ามาก่อน 0814939078 เรามีเมนูหลากหลาย สไตล์ญี่ปุ่น ไทยอีสาน มีไก่ใต้น้ำ มีข้าวต้มหมูสับ มีแซลมอนซาซิมิ ยำแซลมอน ต้มยำปลาแซลมอน แต่ต้องจองเข้ามาก่อน แต่ต้องขอจองเข้ามาก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พร้อมกับเครื่องดื่มสาเก จากญี่ปุ่น ที่นี่ก็มีให้สัมผัสได้นะครับ ทางบ้านไร่มีชาบูหมู มีเนื้อแกะ พร้อมให้บริการทุกวันนะครับ ขอให้จองเข้ามาก่อนกี่ท่านเราก็จะรับ กี่ท่านเราก็จะรับนะครับ ท่านจะได้พบกับบรรยากาศยามค่ำคืนแบบชิลๆ